เตือน วิดีโอนี้แนะนำรับชมเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม รู้เรื่องนะจ๊ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเนาะ จานต้น ในช่องประธานสายปั่น เราอยู่ในเว็บ ยูฟ่า แปดแปดแปด Go ก่อนอื่นเลย ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ปะลุยกัน โอเค เข้ามาในค่าย พี จี กันละ วันนี้ ตั้งใจจะมาแก้แค้นนะ เคนิชา หลังจากที่โดน ช้างกระทืบมา ช้างกระทืบโลง เมื่อประมาณ น่าจะประมาณ สามคลิปที่แล้วมั้ง ไม่นานหรอก ขอมาเอาคืนหน่อย เดือด เดือดกับแม่งจริง เก้า จัดไป เก้าร้อย พกมาสี่สิบห้า แค่นี้ต้องชำระบอกแล้ว มีงานแก้แน่นอน โคตรเบา พวงมาลัยสาม สวยๆ สามตัวเนี้ย สวยๆ มึงสั่นทำไม มึงเอาอีกแล้ว โอ้โห สุดจริงว่ะเฮ้ย ยอมเลย เนี่ย ขาด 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 เกินเกิน สวยๆ ตัวเดียวกัน สิบหนึ่ง นั่นแหละ มึงเอ้ย ช็อตนี้ เยอะๆ โอ้โห ยังเบาอยู่ ยังเบาอยู่ หืม แต่ไม่เข้าเนื้อนะ ซื้อเก้า <laughs> ได้พันหนึ่ง สองร้อยเยนปลาจะไหล ขยับหน่อย สวยๆ สองตัวเหมือน นั่นแหละ หนักๆหน่อย ช็อตนี้เท่าไหร่ โอ้โห ไม่หนักว่ะ ที่เหลือว่าไง อย่าว่าวหมดดิ เฮ้ย แน่จริงมึงจ่ายหน่อย อืม เฮ้ย ถามจริง ฉันนึกว่าสนามหลวง สวยๆสองตัวเหมือนเจไป นั่นแหละช็อตนี้ แล้วไงต่อ โหยังเบา ยังเบาอยู่ ยังเบาอยู่นัก แล้วก็จบ อันนี้ซื้อเท่าไหร่ เจ็ดกำไรเจ็ดกำไรเก้า ตอนนี้กำไรมาเก้าร้อย ยังไม่พอ ยังไม่พอค่าหอเด็ก ขออีกหน่อย เปิดนี้แตกเลิกเลย เปิดนี้บวกอะเลิกเลย แม่งไอ้เบ้าหมดเลยทีนี้ อะไรของมึงครับเนี่ย สิบ สิบ แม่งสิบตัวเดียวอีก แทนที่สองตัว น้ำตาจะไหล จบ เต็มแจบไหน เอ สวยดิ สิบหนึ่ง เออ แม่งเบาเฮ้ย โอ้โห สิบสอง ซื้ออะไร โอ้โห โอเค ก็ตามที่พูดไว้พอสามไม้บวกสามไม้ แต่บวกนิดหน่อยๆก็บวกเอาอยู่ประมาณพันนิดๆพัน ก็เห็นดีกว่าเนาะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาติดตามดูกันว่าคลิปหน้าจะพาไปเล่นเกมอะไรนะ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย